ตอนนี้มีคนแอบส่องแล้วก็แอบเสียดายคุณอยู่นะคะ นะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ทำนายทายรักกับแม่หมออั้มธรรมทาโร่ประจำวันที่ 30 สิงหาต้องบอกเลยว่าวันนี้ดวงชะตาความรักดวงชะตาเสน่ห์ของคุณโดดเด่นเป็นที่สุดนะดูเหมือนกับว่าน่าจะมีคน แย่งกันจีบคุณหรือว่าเป็นไปได้เหลือเกินว่าวันนี้น่าจะมีคนสนใจคุณเยอะมีคนแอบชื่นแอบชอบแอบชมนิยมชมชอบคุณเป็นจำนวนมากออร่าราศีของคุณโดดเด่นหรือเป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมเป็นที่ชื่นชมของใครหลายๆคนจนทำให้ใครบางคนอาจจะแอบส่องคุณอยู่ในวันนี้ส่องลึกส่องจริงส่องจังนะคะทั้งคนที่มีเจ้าของแล้วหรือคนโสดทั่วไปก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้คุณจะสามารถทำให้เขารู้สึกหลงรักหลงใหลคุณได้อย่างง่ายดายนะและต้องบอกเลยว่าคนเก่าๆใครเก่าๆนะวันนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าน่าจะกำลังนั่งเสียดายคุณอยู่ส่องคุณแล้วส่องคุณอีกส่องไปเสียดายไป นะ โอ้ย ปากกากระโดดนะพอดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะเสน่ห์ของคุณจะรุนแรงมากนะจะรุนแรงจะโดดเด่นจะดึงดูดนะทำให้คนที่เคยไม่สนใจคุณก็ได้นะหรืออาจจะไม่เคยเห็นคุณอยู่ในสายตาหรืออาจจะเป็นคนเก่านะคนคุยเก่าแฟนเก่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะที่อาจจะแบบห่างหายกันไปแล้วแต่มาเจอคุณอีกทีรู้สึกว่าคุณสวยขึ้นรู้สึกว่าคุณหล่อขึ้นรู้สึกว่าคุณดูดีขึ้นรู้สึกว่าชีวิตของคุณดีขึ้นจนรู้สึกเสียดายคุณขึ้นมานั่นเองนะคะ หรือนะคนที่อาจจะเพิ่งเคยเจอก็ต้องบอกเลยว่าแม้เพียงแรกพบสบตาแม้เพียงแรกพบเห็นหน้าต้องบอกเลยว่าสะกดจิตสะกดใจเขาได้ดีจนทำให้เขาอยากจะสืบเสาะเรื่องของคุณจนต้องไปส่องคุณเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะหรือคนที่คุณอาจจะเคยคุยอยู่เคยเกี่ยวข้องกับเขาแล้วก็คุณเงียบๆไปห่างหายไปต้องบอกเลยว่า ความเงียบ ในวันนี้มันส่งพลังนะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าทั้งความเงียบที่คุณหายไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาและเสน่ห์ของคุณที่ปรากฏในวันนี้จะดึงดูดใจทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณกระวนกระวายใจจนทนไม่ได้ทนไม่ไหว ต้องสืบเสาะแล้วก็ส่องคุณทั้งวันทั้งคืนโอ้ นะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีวันนี้นะจะมีคนส่องคุณแน่นอนนะอาจจะส่องให้คุณได้รับรู้เลยก็ได้ว่าส่องหรือบางคนอาจจะส่องนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเก๊กๆฝืนๆไว้เพื่อไม่ให้คุณได้รับรู้นะคะกลัวว่าจะแสดงออกมากไปจนทำให้คุณกระต่ายตื่นตูมนะให้คุณรู้ว่าเขาส่องนะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ส่องมีทั้งส่องแบบโจงๆให้รู้เลยว่าส่องหรือบางครั้งบางทีก็ต้องบอกว่าแอบส่อง แอบสืบเพราะรู้สึกสนใจในตัวคุณหรือถ้าเกิดเป็นคนเก่าๆก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกเสียดายคุณขึ้นมานั่นเอง นะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ